So hot ค่ะ
<laughs>
So hot สุดๆโอ้โหแสบผิวมาก
ตอนนี้เราทำอะไรครับเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะไป
เรากำลังเดินไป
ไปไหนเอ่ย
ท่ารถไฟ
อ่าอันนี้เป็น สถานีรถไฟบ้านโป่ง
Yes
ไปสถานีบ้านโป่งเรามาทำธุระบ้านโป่งพอดี
ใช่แล้วค่ะ อู้ยร้อน
เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานีบ้านโป่งเป็นยังไงเห็นบอกว่าเพิ่งจะ ปรับปรุงไป
มันน่าจะค่อนข้างสวยเลยล่ะค่ะคุณบ๊อบ
<laughs> อืมตอนนี้
ใช้เท้าที่รักบางขาค่ะ
แดดก็ค่อนข้างแรงเลย
แรงมาก ไม่ใช่ค่อนข้างแรงแต่โคตรแรง
<laughs>
แรงแบบซ้อมตกนรก
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามแต่แบบเหมือนแดดตอนเที่ยงเลย
Oh my god
วันนี้เขาวันนี้เขาใส่ขาสั้นมา ก็เลย ร้อนเป็นพิเศษ
ไม่ใช่ใส่ไข่
ต่อให้ใส่ขายาวมาก็น่าจะร้อนเพราะอากาศพอสมควรอุณหภูมิร้อน
โอ้แต่ร้อนพออากาศอ่ะมันก็ไม่แสบไง
อ่าอันนี้แสบใช่ไหม
อันนี้มันแสบ
ถึงแล้ว โกโก้ โอเคเราไปดู ที่จ่ายที่จำหน่ายตั๋วกัน ร้อนมาก ไปเลย ถึงแล้ว
Why you not go that way?
ที่ อันนี้ไงลำโพง มาถึง นี่สี่โมง
สามโมง
สามสิบห้า อ่าอ่าอ่าไม่สามโมง สามโมงครึ่งอ่ะ
ไปไปเลย
อืมไปฝั่งกรุงเทพอะครับ
ไปลงที่ไหนธนบุรีเหรอคะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ดูสถานีครับ สถานีมันชื่อว่า อ่าจรัญจรัญสนิทวงศ์ครับ
กี่คนคะพี่
สองคนครับ
ยี่สิบแปดบาทค่ะ
อันนี้มันมีราคาไหนบ้างอะครับ
เอ่อราคาสิบสี่บาท
มัน
เป็นรถธรรมดาค่ะจะจอดแค่ตลิ่งชัน
รถธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แล้วมากี่โมงอะครับ
สามโมงสามห้า
สามโมงสามห้า ชุบชุบ
เป็นรถธรรมดา
ครับผม ตัวเป็นเท่าไหร่ครับ
คนละสิบสี่บาทต่อคนยี่สิบแปดบาทค่ะ
สิบสี่ยี่สิบเจ็ดบาทนี่ครับ
นั่งรอข้างหน้าได้เลยนะคะพี่
ครับผม
อ่ะสิ
หน้าไหนนะ เพราะแสดงว่าอันนี้เป็นรถธรรมดาล้วนๆเลยมันจะมีหลายคันแหละแต่เรามาเราไปเอารถธรรมดา
จบ อย่างน้อยก็น่าจะเย็นอยู่หมายถึงลมพัดเย็นน่ะ
เย็นกี่โมง
ลมพัดเย็นน่ะ
โอเค
ว่าว่านะ
อ่า ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็เป็นตั๋วแบบนี้เลย นี่ นี่ให้ดูให้ดูรายละเอียดไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นี่นี่ตั๋วเท่าไหร่นะคนละสิบสี่บาท
สิบสี่บาท
ถูกมาก
ถูกมาก
แล้วก็ร้อนมากด้วยตอนนี้ก็เดี๋ยวรถจะมา รถจะมาตอนบ่ายสามสามสิบประมาณนั้นอืม
ไหน
ตอนชานชาลาไง นั่นไง มีที่นั่งอยู่ตรงชานชาลาเห็นปะ
อืม
เดี๋ยวเราไปนั่งกัน ลมโพสตรงนั้นลมเย็นกว่านะ
ห้องน้ำตอนนี้ก็มี
เนาะ เราไปหาที่นั่งกัน อันนี้มียังไง ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปลงที่สถานีจรัญสนิทวงศ์ก็เป็นสถานีที่เกือบจะปลายทางของกรุงเทพเลย อืมก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงที่นี่ นี่ บรรยากาศค่อนข้างดี ท้องฟ้าสวยมากดูดูดิท้องฟ้าสวยมากเลยอะ
อืม
ดูในกล้องดิ สวยมากเหมือนการ์ตูนเลยอะ โอ้ดีนะดีงานดี ก็ อันนี้เป็นการเดิน สำรวจ สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับก็ตอนนี้อยู่บ้านโป่งนะเดี๋ยวจะนั่งไปที่จรัญสนิทวงศ์ก็เป็นสถานีในกรุงเทพแหละก็คือเดี๋ยวไปต่อ เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง นี่ก็รู้สึกว่าร้อนมาก ก็รอบๆสถานีก็คือจะประมาณนี้เลยให้ดู นี่ประมาณนี้สวยนะเล่นไป เหมือนกับสถานีแบบในแบบแถวแบบต่างจังหวัดของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ ร่มรื่นอ๋อวันนี้ฟ้าสวยด้วย อ่า โอ้นี่เป็นเป็นทางข้ามนะอันนี้เป็นทางข้ามไป ชานชาลาที่สอง เนี่ยตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นชานชาลาที่หนึ่ง อืมก็ น่าจะมุ่งหน้าไปที่กรุงเทพ ก็เป็นฝั่งนู้นนะเป็นชานชาลาที่สองอืมนั่นนะประมาณนั้นเลย ก็คืออันนี้มุ่งหน้าไปน่าจะเป็นฝั่งใต้ก็คือมุ่งไปทางประจวบแล้วก็ลงใต้อะไรอย่างนี้อืม แล้วก็อันนี้ ให้เป็นห้องน้ำก็มีห้องน้ำชายหญิงอเมริกาด้วยสวยเลย นี่เป็นในห้องน้ำ ดูดีไหมเนี่ยทำดีเลย นี่นี่คือฉันเอง อ่า หมวกกระเซิงกระเซิงมาแล้ว ก็ลืมบอกไปว่ากล้องที่เราใช้เป็นกล้องอะไรนะครับอ่าก็เป็นกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า นะครับ ใช้คู่กับไมค์นะครับก็เป็น ดี เจ ไอ Mic Mini นะครับก็นี่เป็นการทดลอง การปิดเสียงรบกวนด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสี่สิบห้านะครับรถไฟก็มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูรถไฟนะครับ นี่รถไฟมาแล้ว สวยมาก คนเต็มรถเลย ข้างหลังคนน้อยกว่านะเขาว่านะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
นั่นหรอ
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็น
ไปขึ้นรถไฟกัน วิวดีนะวิวดี ปิดหน้าต่างเลย เจ้าตูนอยู่นี่นะครับเจ้าตูน
ข้าวตังหมูแผ่นไหมคะ กะละแมสาหร่าย
ฟ้าสวยฟ้าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับก็สวยอยู่ จะโดนงับตัวด้วย นี่งับตัวงับตัว โอ้อันนี้เป็นรถไฟขบวนข้างๆที่วิ่งผ่าน รถสถานีนี้ก็มีรถไฟจอดอยู่แล้วด้วย ฝนตกอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เราปิดหน้าต่างแบบสมบูรณ์แบบแล้วเพราะว่าฝนข้างนอกตกหนักมาก ไอ้หน้าต่างกระจกข้างนอกมันปิดไม่สุดข้างบนนะเราก็เลยต้องเอาไอ้แผ่นเหล็กนี้ลงมาด้วย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขุนทางตลิ่งชันนะครับก็สามารถเปลี่ยนไปเป็น รถไฟฟ้าสายสีแดงได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงสถานีนี้เราจะไปลงสถานีจรัญสนิทวงศ์เพราะว่าเราจะไปเปลี่ยนรถไฟเป็นสายสีน้ำเงิน ก็ต้องนั่งไปอีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อารมณ์อะไร